สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะคะ พบกับแม่หญิงสุรินทร์ถิ่นช้าง
เฮ้
วันนี้แม่หญิงเป็นหวัดนะคะพี่ๆทุกคนเป็นมาประมาณ2วันละนะคะ แต่วันนี้นะคะแม่หญิงก็ได้กล้วยนะคะ มาให้น้องเมตตาและมหาเฮงนาคนละ1ตะกร้ากันไปก่อนเลยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเราไปป้อนน้องเมตตากันเลยนะคะ ไปเร็วไปเร็วไปป้อนกันเร็วๆน้องเมตตาสวัสดีค่ะ นอนลงได้ไหม บนสูงนะบนสูง โอ้น้ำลายอ่ะ
โอ้
เออ บนสูงบนสูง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 โอ้ยจะโผล่ทำไมอ่ะ อ่ะนอนลงมาที่นอนลงนอนลงมานอนลงเก่งมากค่ะ รู้ภาษาด้วย เก่งจังเลยน้องเมตตาน่ารักมากเลยนะคะจ้าจ้า
โห จะอ้าปากทำไมใหญ่จัง
จ้าจ้าเก่งมากค่ะ เก่งมากเลยน้องเมตตากินอร่อยกินแซ่บวันนี้ได้กล้วยนะคะ กล้วยนะคะ
<laughs>
จ้าไม่ถือสาน้อง ไม่ถือสาน้องเมตตาหรอกแม่ไม่โกรธน้องเมตตาเลยสักนิดเลย
เหรอ
จ้าไม่โกรธเลยไม่โกรธจริงๆนะ อ่ะดีๆสิโฟกัสที่กล้วยสิลูก ไม่ใช่โฟกัสที่หัวแม่โอเค
โอ้ เต็มเต็ม
โฟกัสที่กล้วยค่ะลูกไม่ได้โฟกัสที่หัวแม่เนาะ
เต็มเต็ม
แย่น้องชอบแย่แม่มาก จ้าน้องชอบแย่แม่เนาะ จ้าโอ้น้องไม่ตาแซ่บๆอ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนท่าก่อน จำได้ไหม จำได้หรือเปล่า จำได้ไหม จำได้หรือเปล่าที่สอนกันเอาไว้นะจำได้หรือเปล่าจ้า จ้า อร่อยมากฟินๆกับน้องเมตตาเลยนะคะทุกคน ชอบมากบานาน่า แซ่บ ตกใจ อ่ะสูงมาสูงค่ะ น้องชอบกินบ่น้องชอบกินเนาะโอ้โหน้องชอบกินเนาะ น้องชอบกินมากชอบกินกล้วยนะคะมากินกล้วยกับน้องเมตตากันนะคะทุกคน เห็นน้องกินมีความสุขอย่างนี้แม่หญิงก็มีความสุขเช่นเดียวกันเลยค่ะ จ้า จ้ะ เอาไปซื้อดีๆ เสียงมาเสียง เสียงมาแล้วมาเสียงมาเสียง เสียงอีก โอ้จ้ะอ่ะหยิบอ่ะ ลงเลยมีไหม มีไหม ลงเองนะคะ ให้ลงเองลงได้ไหม โอ้ยมีจริงด้วยเนาะ จริงๆด้วยเนาะโอ้โหน่ารักมากๆเลยไปเดี๋ยวเราไปป้อนน้องมหาเฮงกันต่อเลยแล้วกันนะคะกินกล้วยเสร็จแล้วก็จะแกล้มย่านะคะ โอ้ยหมดแล้วค่ะหมดแล้ว อ่ะเก็บให้แม่หน่อยเก็บค่ะเก็บ
ระวังเลย
เก็บเด้อเก็บเด้อเก็บมาเก็บมาเก็บมาให้แม่มาลูกมา เก็บมามาโอ้ อ่ะเก็บมาเก็บมา เก็บมาเธอทำได้ไม่ทำได้ เก็บมาเก็บมาเก็บมา เก็บมา จิงโจ้จิงโจ้เอางั้นล่ะ โอ้ไม่เก็บหรอกเดี๋ยวทำตะกร้าพังไปดีกว่า